เจ็ด สมุนไพรช่วยลดไขมันในเลือด หนึ่ง กระเทียมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดค่ะ สอง ขมิ้นชัน เขาจะมีสารเคอร์คูมินที่ช่วยลดไขมันในเลือดและต้านการอักเสบค่ะ สาม ชาเขียว จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดเลว แอล ดี แอล และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล สี่ มะขามป้อม จะอุดมไปด้วยวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ ห้า ลูกใต้ใบ ช่วยลดระดับไขมันในเลือด และป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดค่ะ หก หญ้าหนวดแมว สรรพคุณช่วยลดไขมันในเลือดและความดันโลหิตค่ะ เจ็ด ดอกคำฝอย จะช่วยลดคอเลสเตอรอลและป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดค่ะ การใช้สมุนไพรเพื่อช่วยลดไขมันในเลือดนั้น ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ